สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พามาดูเจ้าแพะตัวเมียนะคะ แพะสาว ท้องทั้งหมด3ตัวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ธันวา ธันวาครับ เจ้าธันวาน้อยเพิ่งคลอดยังไม่ถึงเดือนนะคะ แล้วก็พี่ปีโป้ พี่ปีโป้นี่คลอดนานแล้วแต่ตัวเล็กมาก พี่ปีโป้นี่เป็นลูกแม่พื้นเมืองนะคะ ตัวเขาก็เลยเล็ก ส่วน น้องนั้นยังไม่ถึงเดือนนะคะ ตัวเท่ากันแล้ว ตัวนี้นะคะ ตัวคอดำนะคะ ท้องแล้ว แล้วก็ ตัวข้างหลังสีน้ำตาลก็ท้องนะคะ น่าจะคลอดประมาณเดือนกุมภานะคะ 2ตัวนี้ท้องแล้ว ประมาณ4เดือนแล้วนะคะ ก็ถ้าคลอดก็จะ ห่างกัน อาทิตย์หนึ่งนะคะ ส่วนตัวนี้ ยังไม่ผสมเลย ร้องทำไม ร้องทำไมเนี่ย ตามพ่ออีกอะ แล้วก็จะมีตัวเบอร์รี่ตัวนี้นะคะ ที่ท้องเหมือนกัน ก็เดือนกุมภาไล่ๆกันเลยก็จะคลอดนะคะ อันนี้เบอร์รี่นะคะ เบอร์รี่ที่เกือบตายตอนนั้นนะคะ ที่ไม่กินหญ้าไม่กินอะไรเลยนะคะ แล้วก็หลังจากหายปุ๊บเบอร์รี่ก็ ท้องเลยนะคะ ร่างกายแข็งแรง อันนี้น่าจะคลอดก่อนเขา นมลงหรือยัง นมยังไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะคะ โอ้โอ้กลัวกลัว ยุ่งกับเขาเขาท้องอยู่ ไปไกลๆเลยหนูอะ ไป ยุ่งกับสาวไม่ได้ มีแต่สาวท้องค่ะ มีแต่สาวท้องค่ะ หนูยุ่งไม่ได้นะคะ เขาโมโหนะคะ เบอร์รี่ เงียบเงียบ พ่อมาแล้วไม่ต้องร้องตาม อ้าว เจ้ากล้วย เจ้ากล้วยพ่อพันธุ์ขี้เกียจนะคะตอนนี้ ขี้เกียจมาก พ่อพันธุ์ขี้เกียจตอนเนี้ยใช่ไหม กล้วยใช่ไหม นอนก็ตื่นสาย ไม่ได้ไปอัดคลิปตอนนอนเลย ปีโป้มันยืนมองแม่
โดยตรงเลยกล้วย หายแล้วแหละ
กล้วยหายแล้ว ขาก็หายแล้วกล้วยอ่ะ เป็นเชื้อราอีก เป็นอะไรนะ
พยาธิ
โรคผิวหนัง
พยาธิขึ้นมา
พยาธิผิวหนังใช่ไหม น่ะแต่หายแล้วล่ะตอนนี้ แต่อย่ามาเดินฉันหาฉันฉันกลัวแก ฉันกลัวแก